สวัสดีค่ะ นี่ก็มาวันที่จะไปคาเฟ่กันแล้ว คือแต่งตัวเสร็จแล้ว ชุดวันนี้ ก็คือสีชมพูถึงธีมเขาจะไม่เป็นสีชมพู ก็คือเราหาสีม่วงไม่ได้ ก็หาสีขาวไม่ได้เพราะสีขาวมันหมด ก็เลยได้สีชมพูมาแทน เดี๋ยวจะไปเจอพี่ๆกันที่คาเฟ่แล้วก็เดี๋ยวไป ดูกันตอนถึงคาเฟ่กัน
แล้วก็ถึงบีกันแล้วนะคะ แต่ว่านัดไว้สิบครึ่งก็คือตอนนี้สิบครึ่งเราเพิ่งถึงบีก็คือ late แน่นอนหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ไหนวะ
เป็นที่อะไรอ่ะมิ้นมึงเป็น
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อยู่ไหนกันหมดอ่ะ อยู่นั่นกันกูรอถ่ายป้ายอยู่ยังไม่มาเชี่ย ของกู
โจมาริอานะคะ โจมารีวืดนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องๆทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
มึงอ่ะกูดี
อุ้ย ไหนอะ
เปียกแล้วมันไลฟ์สดก็แหละ
ตอนนี้เราก็กำลังไปลีโดกันนะคะทุกคน
ก็คือหน้ามากูแบบไม่ไหวแล้วว่าเปียกเขารอคือแพ้แล้วไม่มาแล้วทีโตใหญ่
It feels so nice. Oh, every time you come around, I feel so.
เหนื่อยมากค่ะ ไหนพูดสิคะว่าตอนนี้คิวถึงเท่าไหร่แล้ว
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบ
ในที่สุดก็ได้กินข้าวแล้วทุกคนอีอีตัวต้นเรื่องมาแล้ว
อีตัวต้นเรื่องค่ะ ทุกคนรอมันคนเดียวค่ะ
มึงนัดไม่เคยเป็นนัดแม้กระทั่งเกมชีวิตจริงก็ไม่เคยลง
อุ้ย จริง เห็นแต่แล้วทุกคนกัดแล้วทุกคนกัดแล้ว
เหนื่อยใจเลย
เอาเป็นอันนี้ อ่าฮะอ่าฮะ ซอย ซอยกะหรี่ ไม่เอาปลานะคะไม่ลืม
ของเป้า
ได้ค่ะ ขออนุญาตโทรรายการอาหารนะคะ
มึงเห็นเมื่อกี้มึงเห็นฟองสั่งข้าวเมื่อกี้ไม่สั่งสั่งปลาไปแล้วเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ไม่เอา
แล้วก็ ไซเอสไซกาลิข้าวนะคะ คิมาริตักโบกิค่ะแซลมอนดองนะคะ แล้วก็ซีฟู้ดบัตเตอร์ไซเอสไซอินนะคะเคาน์เตอร์ไซกาลิข้าว
ค่ะ มึง
แล้วก็
น่ากิน อย่าไปเอาเลย สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เราก็จะมา กินปลาหมึกทอดคือจริงๆแล้วร้านเนี้ยมันเพิ่งออกปลาหมึกทอดมาแล้วคือแบบเราไม่เคยกินเลย เราก็จะมากินให้ดู
เข้าเข้าสู่ช่วงพอนตี้สตอรี่
อันดับแรก เราก็ต้องบีบมะนาวก่อน สิ่งนี้เรียกว่าเลมอนนะคะ มันไม่ใช่มะนาว มันคือมะนาวของฝรั่งเราก็จะบีบลงไป
กูอ่ะ มึง
เรื่องของมึง
มึง เดี๋ยว
เฉยๆ อร่อยอร่อย
One hour later.
พี่เกียวมองออกวอล์กเร็ว สวัสดีค่ะ คุณไลท์ที่แต่งน้องนายคนดีนะคะ
นี่รอตอนต่อไปอยู่แล้วว่ะ
เราเรา special วาเลนไทน์นะคะ เรา special วาเลนไทน์
เฮ้ยให้แล้วค่ะมากกูชอบ
My friends don't understand me. I'm overthinking, trying to cope. I feel
อันนี้ก็คือปิดรับคิวแล้วนะคะทุกคน เพราะว่าคนเยอะมาก มาก
It's just me.
มากมากมากแบบไม่คาดคิดว่ามันจะเยอะขนาดนี้ เพราะว่า cup sleeve ก็หมดแล้วนะคะทุกคน
สวัสดีขอโทษที่ลบหลู่โกแพทค่ะ จากนี้เราจะเข้าเราจะไม่หนีออกจากร้านเหล้าแล้ว เราไม่คว่ำโต๊ะแล้ว ขอโทษค่ะ
เราเราขอขมาซาเนียนค่ะที่เราชอบไปไล่ขิงใส่บ่อยๆแล้วเราก็กลับมาร้านเหล้า เราสำนึกผิดแล้วค่ะที่ขอให้ซาเนียนให้อภัยเราด้วยค่ะเราผิดเองไปให้ให้ซาเนียนรักซาเนียนเสมอนะเธอเป็นเพื่อนรักเราตลอดมา
เออ เออ วันนั้นขอโทษที่คว่ำโต๊ะมันไม่ตั้งใจ แล้วเราก็กลับมาหาแล้วก็ขอโทษแล้วก็คว่ำใหม่ ขอโทษค่ะ เอ็ดพ่อเรียกตัวเราต้องไป ขอโทษค่ะ
เอาค่ะขอบคุณนะคะ ซาเนียนให้อภัยไหมอะ
แก้วเหล้าอยู่ในมือกลัวตอนเนี้ยยังไม่มี moment เลย
A few moments later.
แต่แต่ไม่ได้เวอร์เหมือนอย่างที่เขาพูดปกติผมข้างๆนี่มึงเขาไม่หูฟังกันจริงๆ
เขาแชร์เพลงเขาแชร์เพลง ฟังเพลงฟังเพลง
เจ้าค่ะเอ้ยแบ่งหูฟังเรื่องจริงค่ะ เขาแบ่งหูฟังกันแหละมึง เดินข้างกันนะเข้าใจใช่ไหมคะทุกคนเขาเดินข้างกันใส่หูฟังคนละข้างฟังเพลงเดียวกัน แล้วก็เดินไปตามทางสนามบินที่มีเราสองคนผู้จัดการหนึ่งคนแล้วก็มีฟางแฟน
เข้าใจแล้วคะ
เข้าใจแล้วค่ะว่ามัน
ก็เลยอยากแบ่งให้แฟน
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ ไม่ได้ชงอันนี้คือความจริง อันนี้อันนี้อันนี้เขาพูดเองไง
ใช่
เขาชอบส่องกระจกแล้วบอกว่าเออวันนี้หล่อจังเลยเออ
บอกตัวเองหล่อ ชอบแบบตัวเองหล่ออะไรอย่างเงี้ยเขาก็เอามาเผาอีกแล้วรอบที่สองค่ะทุกคนว่า เขาชอบพูดหน้ากระจกว่าตัวเองอะหล่อรอบนี้เขาก็พูดกับผมว่าโจเขาอีฉันหล่อจังเลย จะเป็นแฟนฉันได้หรือยัง
君の虜になってしまえば。
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
มีใครยังไม่ได้รับหมาจิ้งจอกกับแมวไปเลี้ยงบ้านนะคะ อย่าลืมรับไปเลี้ยงด้วยนะคะ อย่าปล่อยให้น้องนั่งเหงานะจ๊ะ
รุ่นนี้นะคะ รุ่น Limited Edition นะคะบูชาแล้วมี
งานรีบงานด่วนงานเร่งนะคะอย่าลืมมารับกลับบ้านนะคะ เราไม่อยากเอาน้องปล่อยวัด สามสี่ส ค่ะแล้วเครื่องดื่มด้วยค่ะ
สามสี่สองรับเครื่องดื่มค่ะ
ฟังเพลงฟังเพลงฟังเพลงอยู่
เดี๋ยวกูเป็นเคยเดี๋ยวกูเป็นเคย
ได้ได้เขาไม่กินเหรอ
เขาบอกว่าเขากลับไปแล้วเขาบินกลับไปแล้วเขาโอนตังค์ให้หนู
มากเลย
แล้วบอกว่า เออเพลงมันพอนะ
เป็นเหี้ยอะไร เพลงอะไรกันวะ
เราแพทเทอรีนนะไปเจอกันนานเลยกินข้าวหรือยังอ่ะเอออร่อยอ่ะแฟนพี่เคอเหรอเราก็เป็นแฟนพี่เคอเหมือนกัน
Is it just me fighting to be anxiety? Yeah, I'm alive, but sometimes I feel dead inside. And it's been a while since the last time I really smiled. Yeah, I'm so sick of faking, like I'm gonna make it right. I'm up every night, cause my nightmare is real life. And my friends don't understand me. I'm overthinking, trying to go.
คือช่วงพี่นุ่นแก้บน
โดดาเนียวเอ้ยมาได้หรือยังซานอย่ารอนานแล้วนะโดดาเนียวเอ้ยเจ้าแพทริกเอ้ยมาได้หรือยังซานอย่ารอนานแล้วนะเจ้าแพทริกเอ้ยรอนานๆแบบนี้มันทรมานนะเธอแพทรอแล้วรอเรารอเท่าไรก็ยังไม่มาแต่ถ้าทำมารอได้ไหมก็ต้องไปมารอได้ ก็ให้ใจซานเดียนด้วยนะเธอแพทเธอแพทเธอเป็นเอ้ยมาได้หรือยังมาได้ยังกับตันเอ้ยมาได้หรือยังว่าจะเลือดจะแห้งแล้วนะเธอแพทเอ้ยมาสักทีเถอะนะเธอแพทอย่าให้ซานเนียนรอนานกว่านี้เลยสา
One hour later.
ค่ะก็คือรอพี่นุ่นแก้บนหน้าป้ายใหญ่ เราวงมาตรฐานนะคะ
I feel so alone. It's just me and anxiety.
ก็อยู่ตีน้อยนะคะ
Anxiety. It's just me and anxiety. Is it just me fighting to be anxiety? One time for my day ones, two times for the friends that left me, three times for my mama, cause she always been there for me. Five days
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงบ้านกันแล้ว หลังจากกินตีน้อยเสร็จก็คือไม่ได้อัดต่อ ตอนนี้ก็ถึงบ้านแล้วนะคะเราจะมาเล่าเก็บตกวันนี้กันโดยการเช็ดหน้าไปด้วยเพราะดึกมากแล้วนะคะตอนนี้ ก็คือเราไม่คิดว่าทุกคนจะมากันเยอะขนาดนี้เอาตามตรง คือตอนแรกอะคาเฟ่ของเราจะแจก cup sleeve แค่ประมาณ สามร้อยชิ้นเองแบบรวมสองลาย แล้วก็พอเห็นว่าครั้งนั้นที่ spread ไปแล้วแบบมันติดแท็กก็เลยเพิ่ม มาเป็นห้าร้อย แล้วเพราะว่าเราเช็คจำนวนคนดูอะคือคนที่มาไม่ได้เยอะมากใช่ไหม ซึ่งเราก็เลยกลัวว่าแบบเออ ถ้ามันถ้าทำมาเยอะมันจะเหลืออะไรอย่างงี้ ก็เลย ไม่ได้ทำมาเยอะขนาดนั้น ก็เลยทำมาแค่นั้น แล้วสรุปก็คือมันไม่พอแบบว่าทุกคนมากันเยอะมากจริงๆแบบขอบคุณมากเลยนะคะ เราจะเป็นตัวแทนนะขอบคุณ อุ๊ย ตัวแทนขอบคุณในคลิปนี้นั่นแหละ ก็คือไม่คิดว่าทุกคนจะมากันเยอะ โอเค เจอกันใหม่นะคะทุกคน บ๊ายบาย
Is it just me fighting to be?